นี่นะครับทุกคน กำลังทำที่นั่งขึ้นไปตรงนู้นนะ เดี๋ยวพี่ผมมันจะขึ้นไปตรงนี้นะ เนี่ย ปลามันอยู่แถวนี้ครับผม ไปเดี๋ยวทำอันนี้กันก่อนครับ ที่ซุ่มกันก่อน
จะมีได้ไปในโต ปัญหาบ่ไว้ใจไหมอันเนี้ย
เอาออกด้วยห้ามไว้ใจอ่ะ
เฮ้ย เหี้ย ยศเล็กมันใดวะ
สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ JOLOVE คนฮ่อมดอย ผมจะมา ซุ่มหาปลานะ หมายเดิมครับทุกคน รอบก่อนยิงพลาดนะ รอบนี้ไม่น่าจะพลาดนะนะ เมื่อกี้ก็ทำที่ซุ่มพี่ชายนะวันนี้มาสองคนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอยู่อีกฝั่งครับ ไปเดี๋ยวไงรับชมกันครับผม ว่าจะหมานไหม ไงกดติดตามให้ด้วยนะครับ
ทุกคนทุกคนเจอปลานิลละ โอ้อยู่ลึกมากเลยเดี๋ยวไปเดี๋ยวนะ อุ้ยลืมปลดเซฟ โดนไหมโดนไหม โอ้ยเหมือนกับไม่โดนนะคน ข้ามหัวไปอยู่นะครับ ลึกมากเลย โอ้น่าเผื่อโคตรเยอะเลยนะ มันข้ามหัวอยู่ โอ้เสียดายเสียดาย ได้มากเลยจังหวะนี้ ข้ามหัวได้อยู่โอ้ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาใหม่ ไปฝั่งตรงนู้นดีกว่า
ครับทุกคนเมื่อกี้เผื่อ น้อยไปนะ เดี๋ยวซุ่มกันต่อครับผม
มีแต่หลุมทุกคน หลุมปลานิลโคตรเยอะเลย น้ำอย่างใสอะ เดี๋ยวนะเดี๋ยว
โดนไหมทุกคน ไม่โดนว่ะ
ไม่โดนทุกคน โอ้ยมันยังอยู่กับที่อยู่นะมันยังไม่ไปไหนนะ เดี๋ยวเราพี่พี่เขาซ้ำกันนะ โดนไหม
นะนะกำลังว่ายเข้าหลุมมันนะ
น่าจะไม่โดนเหมือนกันทุกคน <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ครับผม นะทุกคนเหมือนจะมีตัวเข้ามานะ เออฝนก็เริ่มตกแล้ว เฮ้ยบรรยากาศวันนี้ ไม่เป็นใจ
โอ้ย โอ้ย โดนไหมโดนไหม โดนไหม มันยังนอนอยู่ที่เดิมอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปละไปละ โอ้ อย่างมันโดนไหนมันโดนหัวเหรอ
ไม่โดนทั้งคู่ทุกคน โอ้เสียดายเนาะ เข้ามาโคตรใกล้เลยทุกคน อืม โอ้
เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยนิ่งไปเลย นิ่งไปเลยครับผมนี่ นิ่งไปเลย นิ่งไปเลย โอ้ ได้แล้วครับหนึ่งแต้ม นี่หนึ่งแต้มครับผม นิ่งไปเลยครับผม โอเคเดี๋ยวเอาปลาก่อนครับผม โอ้นิ่งไปเลยนิ่งไปเลย <laughs> ระยะประชิดครับผม <laughs> เข้ามาเฉยระยะประชิด มันตัวเดียวนั่นอะ <laughs> มันเข้ามานี่หลายเตือละ โอ้โห โอ้โหใหญ่อยู่ไหนนะตัวเป็นน่าจะตัวเป็นโลอ่ะ อ้วนขนาดนี้ นี่ครับทุกคนหนึ่งแต้มครับผม โอ้โหใจโอ้โหดูดิ ใหญ่อ้วนตับเลยนะ โอ้โห อ้วนตับเลยครับผม ไปเก็บปลาก่อนครับผม หนึ่งแต้มมันๆ
เดี๋ยวแช่ไว้ตรงนี้ก่อนครับ สวยๆเลย
นะทุกคน ซุ่มกันต่อนะแต่ฝนตกนะทุกคนเนี่ย ฝนมันตกอ่ะ โอ้ย แดดออกนี่ผมว่าน่าจะ ดีกว่านี้นะ เดี๋ยวเรามา ซุ่มกันต่อครับผมไปว่าจะได้ตัวอีกไหมนะครับ ฝนตกก็ยังหมานะ
เอาเร็วทุกคนทุกคน เข้ามาโคตรใกล้นะ เออ โอ้ยไม่โดนทุกคน ข้ามหัว โอ้ยยังเผื่อน้อยไปนะ โอ้เสียดายครับผม โอ้ระยะประชิดเลยเนี่ย
ครับทุกคน วันนี้น่าจะพอแค่นี้นะครับผมก็กลับมาบ้านแล้วเพราะ ฝนมันตกนะ ปลาไม่ล่องเลยนะครับไม่ขึ้นยอมขึ้นน้ำเลย อยู่แต่หลุมครับ ไว้โอกาสหน้านะครับแก้มือใหม่ นี่ก็ได้หนึ่งแต้มมาแค่นี้ น่าตัวโลอยู่ครับ โอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ